ตงตง กฤษกรปล่อยโฮทันทีหลังได้ยินเสียงของคนนี้โทรเข้ามาในงานวันเกิดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแฟนมิทติ้งที่ทำเอาหนุ่มพระเอกตงตง กฤษกรถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้ยินเสียงคุณแม่ที่โทรเข้ามาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดเจ้าตัว ที่ได้จัดขึ้นกับแฟนๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้ โดยตงตงได้ลงแคปชั่นว่าวินาทีที่ได้ยินเสียงคุณแม่โทรมาเซอร์ไพรส์ได้รับความอวยพรจากคุณแม่ไปแบบเต็มๆ คำอวยพรที่มีคุณค่าและประเสริฐที่สุดเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ความห่วงใย ขอบคุณคลิปเปิดตอนช่วงต้นๆจากแม่นุชด้วยค่ะ ซึ่งคุณแม่ยังได้พูดกับลูกชายว่า ฮัลโหลตรงเหรอ นี่แม่เองนะลูกตรงได้ยินไหมวันเกิดของตรงใช่ไหมวันนี้ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ขอให้ลูกอวยพรให้กับตงตงมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆ และก็มีแฟนคลับที่น่ารักด้วยค่ะ งานนี้ขอให้ตงตงนั้นสนุกกับงานและเต็มที่นะลูก แม่ไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง